สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ตะกับพ่อกับแม่สิมาตัดหญ้าให้งัวเด้อจ้า หญ้าที่พ่อตัดนี้เป็นหญ้าแพงโกลาเด้อจ้าพี่น้อง ปลูกไว้แล้วก็มาตัดเนาะจ้า ตัดแล้วสิได้เอาปล่อยน้ำใส่ใส่ปุ๋ยใหม่เด้อจ้า เปสีส้มๆนี้ได้มาจากเชือกอัดฟางเด้อจ้า เพิ่นสานแล้วเพิ่นเอามาปันให้เด้อจ้าพี่น้อง ตะก็เลยเอามาหอบหญ้าจ้า มันจะได้ง่ายแล้วก็สะดวกเวลาที่เราไปเทให้งัวจ้าพี่น้อง ตัดหญ้าตอนแลงๆจ้า มื้อนี้ร่วมด้วยช่วยกันสามคนเลยเด้อจ้า พ่อแม่แล้วก็ตะจ้า พ่อจะเป็นคนตัดจ้า ตาจะเป็นคนหอบกับแม่สองคนจ้าพี่น้อง ตัดเสร็จแล้วเราก็สิแบกไปให้งัวเด้อจ้า งานไหนช่วยกันได้เราก็สิเฮ็ดช่วยกันเนาะจ้าพี่น้อง สิได้เบาแรงจ้า วัวแพงหรือวัวถูก เราก็ต้องเลี้ยงเนาะค่ะ ว่าเราเลี้ยงเพิ่นมาโดนแล้วจ้าพี่น้อง สมัยนั้นโตละห้าพันเด้อจ้า มีหม้องเลี้ยง มีป่า มีทุ่งนาปล่อยเด้อจ้า บ่คือซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเด้อจ้า เราต้องปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยเนาะค่ะพี่น้อง สมัยก่อนอ้อยกับมันบ่เป็นราคา ที่นาก็ว่างเปล่าเนาะจ้ะพี่น้อง พอได้ปล่อยไปเลี้ยงจ้า แต่ก่อนบ่อึดหม้องเลี้ยงจ้ะพี่น้อง ยามนาก็ปล่อยใส่โคกใส่ตีนภูก็ได้จ้ะพี่น้อง แต่ซุมื้อนี้มันเป็นป่าอ้อยป่ามันเบิดแล้วจ้า แต่ก็บ่เป็นปัญหาเนาะค่ะพี่น้อง ใจรักแล้วก็เราก็มาเปลี่ยนแผน เราก็เลี้ยงแบบใหม่เนาะค่ะ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเอาเด้อจ้าพี่น้อง พอหอบเสร็จแล้วก็พ่อก็จะเป็นคนแบกเด้อจ้า แต่แบกบ่ไหวพี่น้อง หญ้าแพงโกลาปลูกบ่ยากเด้อจ้า ไถตีดินใส่น้ำแล้วก็เอาหญ้าไปหว่านไป ไปโรยโรยโรยใส่เด้อจ้าพี่น้อง ปลูกบ่ยากเลยจ้า ปลูกเทื่อเดียวได้ตัดตลอดเลยจ้าพี่น้อง พ่อก็สิแบกไปให้งัวเด้อจ้า นี่ค่ะ เอาใส่เปแล้วเวลาเราไปแบกมันก็จะบ่ได้เทเด้อจ้าพี่น้อง เราก็โยนไปแล้วก็ทิ่มลงเลยจ้า งัวก็รอกินพู้นน่ะค่ะ กินคำใหญ่ใหญ่เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บจ้าพี่น้อง เรามีหญ้ามีฟางเลี้ยงได้สบายจ้าพี่น้อง ทุกมื้อนี้อันใดก็เป็นราคาเบิดเนาะจ้า บ่ว่าจะเป็นค่าอัดฟาง หญ้า บางคนก็ซื้อหญ้าเด้อจ้า บางคนก็เลี้ยงแบบหัวอาหาร แต่ตาก็ยังเลี้ยงแบบธรรมชาติคือเก่าจ้า ยังเลี้ยงแบบโบราณโบราณคือเก่าจ้า ปล่อยธรรมดาคอกธรรมดาจ้า บ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็สิเป็นหญ้าแพงโกลาที่พ่อตัดแต่รอบนั้นที่ตาลงคลิปไปเด้อจ้า กำลังงามจ้า ตัดเสร็จแล้วก็ให้งัวกินเด้อจ้า เพิ่นก็กินอย่างมีความสุขเด้อจ้า งัวอิ่มงัวอ้วนคนเลี้ยงงัวก็แฮปปี้นะคะพี่น้อง มันอาจจะเมื่อยแต่ว่ามันก็มีเวลาพักนะคะ สวัสดีค่ะ